สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน เป็นคำทำนายในช่วงเดือนธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย เป็นสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะต้องมีสติในการตัดสินใจนะ ไม่ว่าการที่คุณจะอยู่หรือไปจากตรงจุดนี้นะ สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ เพราะว่าพลังงานของไพ่แปดดาบ แล้วก็ไพ่หกดาบเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่บางทีคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด แล้วก็คุณรู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะ มันไม่เติบโตนะ มันมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง หรือว่าบางทีเนี่ย เอ่อ คุณจำเป็นที่จะต้องทนอยู่ตรงนี้ เพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง นั่นคือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคนที่ เอ่อ คุณรู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้ง หรือว่าคุณไม่ได้รับ เอ่อ การเอาใจใส่นะ เพราะว่าคนรักคู่ครองของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของไพ่ The Fool ที่เป็นไพ่กลับหัวนะ เอิ่ม คนคนนี้ความที่บางทีคุณเป็นคนดี แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ในความสัมพันธ์ ฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบางทีเขาก็เห็นว่าคุณน่ะเป็นของตายนะ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Fool เนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยไม่ใช่เป็นที่คุณ เป็นที่ เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งนะ ที่บางทีเนี่ยเขาไม่คิดที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังเหมือนกับว่าไปไปมาๆในความสัมพันธ์ เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรยังไงนะ เขาไม่มีความมั่นใจ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เอิ่ม ไม่แน่ใจกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่แล้วดูเหมือนว่าบางทีคุณคิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะ แล้วกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีลูกเต้าด้วยกันแล้วนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Empress นั่นคือสิ่งที่ เอ่อ ผู้จัดมองเห็นนะ ถึงแม้ว่าใครบางคนเนี่ยจะไม่ เอ่อ ทำหน้าที่ของเขา แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ มีลูกเต้าด้วยกัน คุณจำเป็นที่จะต้องประคับประคองความสัมพันธ์ นะให้ เอ่ออะไรอ่ะไม่ให้ครอบครัวเนี่ยแตกแยก คือยังไงแล้วคือถ้าแฟนของคุณเนี่ย อาจจะเจ้าชู้หรือว่าบางทีไม่ใส่ใจไม่รับผิดชอบแต่ว่า เอ่อจากหน้าไพ่เนี่ยเขาก็อยากให้คุณอะทบทวนการตัดสินใจให้ดี นะ ในเรื่องของการที่จะอยู่หรือไป แล้วก็ พลังงานของไพ่ ห้าถ้วยเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าแฟนของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคน ที่ว่า ไม่มีความรับผิดชอบแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ใช่คนที่ควบคุมหรือว่าหยาบคายหรือว่าใจร้ายกับคุณ ถ้าเป็นไปได้นะ พลังงานของไพ่ห้าถ้วยแล้วก็ไพ่ The Hangman นะให้คุณเนี่ยอยู่ตรงนี้ไปก่อน นะทน ดู ว่าสถานการณ์น่ะมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ ทำหน้าที่ของคุณไปเพราะว่า พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเอาจริงๆแล้วในวันข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพราะบางที คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะหวนกลับคืนมานะ อันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีก็ได้ที่บางที ไม่รู้ว่าคุณจะเสียใจหรือเปล่าแล้วก็อยากจะรับเขากลับคืนมาไหมนะ แต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะพลังงานของไพ่ The Empress อะ ดูเหมือนว่าใครบางคนยังนั่งอยู่ตรงนี้ยังเลือกที่จะไม่ตัดสินใจนะ บวกกับพลังงานของไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยเนี่ย บางทีคุณก็ยัง อยากจะมองเอ่อในด้านบวกของสถานการณ์อันนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เพราะอะไรอย่างน้อยคุณคิดว่า คุณก็ยังมีบ้านอยู่นะ คุณก็ยังเอ่อ ไม่เดือดร้อน ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้กับคุณก็เถอะนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มี ไพ่ที่บอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้าย คุณถูกทรมานจิตใจคุณเจอสถานการณ์ที่ เอ่อไร้มารยาทหยาบคายแบบว่าเขาพานคุณหรืออะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่ว่าถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่านี่คือธรรมชาติของเขาซึ่งจริงๆเนี่ย เอ่อคุณควรจะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะ ก็ถ้ายังไงก็ขอให้คุณนะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกเต้าด้วยกันนะ ก็ขอให้คุณทนอยู่ตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกัน ถึงแม้ว่า คุณอาจจะต้องเสียเปรียบบ้างนะ แต่ อย่างน้อยก็อยู่ให้มันเป็นครอบครัวนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เบื้องบนเขาสื่อสารกับคุณจากหน้าไพ่ แล้วส่วน คนที่เป็นโสด แล้วช่วงเวลาเนี้ยนะ มันมีบางสิ่งที่คุณจะต้องเอ่อทบทวนการตัดสินใจ กรณีว่า ความสัมพันธ์ของคุณที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยถึงแม้ว่ามันมองไม่เห็นการเติบโตนะ แล้วบางที มันก็ทำให้คุณเนี่ยคิดที่อยากจะหันหลังหรือว่าออกจากตรงนี้มองหาการ เริ่มต้นใหม่ ทีนี้ผู้จัดก็กลัวว่า ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย ถ้าความหวังใหม่ของคุณเนี่ยนะ เอ่ออยากให้คุณใช้เวลาศึกษาดูใจให้ดี นะ เพราะว่าเป็นตัวแทนของไพ่ The Hangman เพราะอะไรบางทีอ่ะ การที่คุณได้ ไปถึงที่นั่น สมมุติว่าถ้ามันมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงออกจากจุดเดิม นะ ที่จะต้องมีการเดินทางไกล เพราะว่าผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ สามไม้เท้านะ คุณเห็นท้องน้ำนั่นไหม มันมีเรืออยู่แล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง เอ่อ จาก บ้านเกิดเมืองนอนหรือว่าไป เอ่อต่างถิ่นต่างแดนข้ามน้ำข้ามทะเล บวกกับพลังงานของไพ่หกดาบ แล้วทีนี้เอ่อการที่คุณจะเดินทาง ไป พบเจอใครก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะเป็นรักทางไกลอะไรเงี้ยซึ่งบางที คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขานะ ทีนี้พอมันมีพลังงานของไพ่ สี่เหรียญ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ เหมือนกับว่า ไพ่อยากเตือนให้คุณน่ะต้อง ระวังป้องกันหรือว่า เอ่อทำ homework ของคุณให้ดีถ้าเกิดว่าคุณไปต่างถิ่นต่างแดนถ้ามันมี บางสิ่งที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด นะเพราะอะไรที่ทำให้ผู้จัดจะต้องทายไปในลักษณะนั้น เพราะว่าพลังงานของไพ่ห้าถ้วยเนี่ย ในอีกความหมายหนึ่งเนี่ย บางถ้าเกิดว่าคุณเห็นหน้าไพ่ถ้าเป็นไพ่ชุดอื่นเนี่ย เขาจะปรากฏไอ้รูปภาพที่ว่ามันมีแก้วแหวนเงินทองอะนะไพ่ห้าถ้วยเอ่อขอโทษไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยนะ ถ้าเป็นในอีกสำรับหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแก้วแหวนเงินทองมีปราสาทวิมานที่มันดูเหมือนเป็นความมั่นคงนะแต่ในเวลาเดียวกันมันก็มีตัวงูมีตัวสัตว์ประหลาดแล้วก็มีอะไรที่มันคลุมเครือที่คุณยังมองไม่เห็นนะเหมือนกับว่าเขาแสดงให้คุณเห็นแต่ด้านดีของเขานะในด้านเสียของของเขาเนี่ยคุณยังไม่เห็นฉะนั้นไพ่ก็อยากจะเตือนคุณให้ดีว่าถ้าเกิดว่า คุณจะต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน เอ่ออันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นโอกาสของคุณแต่ในเวลาเดียวกันมันก็มีไพ่เสียอยู่เหมือนกันที่เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็เป็น ไพ่ The Fool ที่เป็นไพ่กลับหัวเพราะว่าถ้าเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยถ้าเป็น character ของคนคนนี้นะเอ่อบางทีเนี่ย เขาอาจจะเป็น สไตล์ที่ว่า นิสัยอะนะ เหมือนกับว่าขี้หงุดหงิดเจ้าอารมณ์นะแล้วเป็นคนที่แบบว่า ไม่เอาใครนะแล้วก็เป็นคนที่บางที มีปัญหาแล้วก็ทิ้งปัญหาหมายถึงทำปัญหาแล้วก็ทิ้งปัญหา ไม่คิดที่จะยอมรับแก้ไขว่าตัวเองเนี่ยมีจุดอ่อนจุดเสียอะไรยังไง นะนั่นมันก็เป็นเอ่อ ตัวตัวแทนของไพ่ อัศวินถือไม้เท้าแล้วโดยเฉพาะไพ่ The Fool ที่เป็นไพ่กลับหัวซึ่งจริงๆแล้วไพ่ The Fool เนี่ยถ้าเป็นไพ่หน้าตรงเนี่ยนะแล้วการเดินทางไกลอันนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกับว่าเชียร์ให้คุณเออไปเลยนะมันเป็นโอกาสของคุณอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้พอมันมีพลังงานของไพ่ห้าถ้วยอย่างเงี้ยไพ่ The Fool ที่เป็นไพ่กลับหัว เราก็ กลัวว่าคุณไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะแล้วคนที่ เข้ามาในชีวิตคุณคนเนี้ยที่เป็นเหมือนโอกาสให้คุณน่ะพอไปถึงจริงๆแล้วคุณจะคาดหวังพึ่งพาเขาไม่ได้ นะสิ่งที่เขา พูดสิ่งที่เขารับปากหรือบางทีสิ่งที่เขาคุยโม้โอ้อวดเอาไว้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เพราะอะไรมันมีไพ่เจ็ดถ้วยอย่างเงี้ย เขาก็อยากจะเตือนว่าอย่า ฟังหรือว่าอย่าหลงคอยตามในสิ่งที่คุณเห็นหรือว่าคุณได้ยิน เพราะว่า พลังงานของไพ่ The Fool เนี่ยทำให้เราเนี่ยคิดว่าคนคนนี้เขามองหาคนที่อ่อนหัดเขามองหาคนที่แบบว่า เอ่อไม่ทันเขาเพื่ออะไร เพื่อง่ายแก่การควบคุมเพื่อง่ายแก่การที่เขาจะหลอก อันนี้ผู้จัดไม่ได้อยากจะพูดให้คุณจิตตกหรือว่า ไปทำลายความฝันความหวังของคุณคุณลองดูดิว่าในชีวิตจริงมันมีผู้ชายหลายคน ที่มองหาคนรักคู่ครองเพื่อที่ว่ามาเอาเปรียบหรือว่าคนคนนั้นที่แบบอ่อนหัด ควบคุมง่าย control ง่ายรู้รู้แบบเหมือนกับว่ารู้ไม่ทันเขาอะไรประมาณเนี้ยผู้ชายบางคนไม่ชอบนะผู้หญิงที่รู้ทันเขาหรือว่าผู้หญิงที่ฉลาดเกินเขาอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย ถึงแม้ว่าเราจะเห็นพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าที่เป็นไพ่ในด้านดีก็ตามนะ แต่ทีนี้พอคุณไปถึงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นต่างถิ่นต่างแดนนะคุณต้องเดินทางไกล ทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในกำมือของเขาอะนะไอสิ่งที่เขาอาจจะพูดแล้วไม่ทำหรือว่าไอ้กฎระเบียบต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมานะอาจจะไม่เป็นธรรมหรือว่าอาจจะ สิ่งที่เขากำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับเขาหรือบางทีอาจจะไม่ทำตามที่พูดกฎระเบียบขึ้นขึ้นลงลง แล้วแต่อารมณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย ผู้จัดกลัวว่าคุณจะต้องไปเจอสถานการณ์ในลักษณะนั้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฝันเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด นะเพราะว่าอะไร พอมันมีไพ่ The Hangman ไพ่ The Fool ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่ห้าถ้วยนะ ปรากฏขึ้นคุณดูจากหน้าไพ่ดิมันก็ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ happy ending แล้วก็อย่างไพ่สี่ไม้เท้าที่คุณเห็นน่ะมันน่าจะเป็นพลังงานของไพ่ที่ดีมันก็เหมือนกับว่าใครบางคนน่ะ สร้างภาพ เพื่อเอ่อ หลอกลวงหรือว่าตบตาคุณน่ะโดยที่ว่าพอคุณไปถึงแล้วเขาอาจจะผิดคำพูดเขาอาจจะออกลายให้คุณเห็นตัวตนธาตุแท้ของเขาพอถึงเวลานั้นมันก็ too late ทุกอย่างเนี่ย คุณก็ต้องเหมือนกับว่าเลยตามเลยอันนี้ก็คือเนี่ยพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเลยเหมือนกับว่าคุณก็ถูกเขาควบคุมนะ ก็เหมือนกับว่าอยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะอันนี้ก็ คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วในเวลาเดียวกันนะกรณีว่าใครบางคนเนี่ย ที่แยกกันแล้วนะแล้วก็ มันมีโอกาสอะที่ใครบางคนจะย้อนกลับมาอันนี้กรณีบางคู่นะเพราะว่า เราดูดวงโดยรวมแต่ละคนแต่ละคู่แต่ละปัญหาก็ต่างกันไป เพราะว่าผู้เจ็ดเอ่อผู้จัดมองเห็นนะว่า เอ่อในสถานการณ์เนี้ยใครบางคนอาจจะย้อนกลับเข้ามา ขอโอกาสขอทำดีกับคุณนะขอแก้ตัวอะไรประมาณเนี้ย แต่หน้าไพ่เนี่ยบอกให้คุณได้รู้ว่า เอาจริงๆแล้วอ่ะพอมันมีพลังงานของไพ่ The Fool นะก็อยากให้คุณได้รู้ว่า บางทีเขาอาจจะเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจของคุณ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยก็บอกให้เราเนี่ยปิดหูปิดตาอย่าไปฟังนะอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เขาพยายามสร้างภาพ ให้คุณได้หลงไหลคอยตาม เพราะไอ้ข้อเสนออะไรต่างๆคำพูด ที่สวยหรูอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าพูดจากับคุณนะ บางทีเขาอาจจะไม่ทำตามที่พูด ฉะนั้น อันนี้ก็เป็น ความสัมพันธ์ของคุณ คุณอยู่กับเขามานานนะคุณก็ย่อมรู้ดีว่าการกลับมาของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเขาจะทำตามที่พูดไหม อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยไพ่ก็เพียงแต่ เตือนสติคุณว่า คุณอยากจะยอมรับคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตอีกไหมอยากจะพยายามมองในด้านบวกอีกหรือเปล่าแล้วก็ กลับมาเป็นครอบครัวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันก็จะวนลูปมา ในรูปแบบเดิมนะ ไอ้สิ่งที่คุณเคยอยู่กับเขาที่เคยมีเคยเป็นน่ะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ สี่ไม้เท้า ที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดว่าเขาอยู่กับเขาเนี่ยเป็นเป็นเหมือนครอบครัว คนภายนอกมองออกมาเนี่ยดูเหมือนดีมีความสุข แต่เบื้องลึกเบื้องหลังมีคุณคนเดียวที่รู้อยู่แก่ใจนะ ไพ่ก็อยากเตือนสติให้คุณน่ะ ทบทวนความคิดแล้วก็การตัดสินใจของคุณอีกทีหนึ่ง ส่วนในเรื่องการงานก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าการที่คุณทำอยู่ตรงนี้นะมันเอ่อ ไม่มีความสุขมองไม่เห็นการเติบโตอันนี้เนี่ยก็อยากให้คุณน่ะ เอ่อทนไปก่อนนะ เพราะว่าการที่คุณจะไปเริ่มต้นใหม่ มันอันนั้นมันก็ได้นั่นแหละแต่ว่าปัญหาคุณก็จะเจอในรูปแบบที่ต่างกันออกไปนะ เอ่อแล้วพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย ก็บอกให้เราอะเตรียมทำใจไว้เลยไอ้ที่แห่งใหม่เนี่ย นะบางที เอ่อมันอาจจะดูดีก็ได้แต่ทีนี้พอคุณไปถึงที่นั่นเนี่ยคุณได้ร่วมงานกับ คนพวกนี้เนี่ยนะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ถูกแบ่งแยกพวกนี้ทำตัวเหมือนกับว่า เอ่อเขาเนี่ยแบบมีดีกว่านะเป็นเอ่ออะไรอ่ะเป็นที่ทำงานที่ดูเหมือนว่า ค่อนข้าง ที่จะไม่เป็นมิตรอ่ะเออ มันมันเป็นไปในลักษณะนั้นเลย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียก็อย่างที่บอกอะ เอ่อใน ที่ทำงานแห่งนี้นะอันนี้คุณก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะเลือกอยู่ตรงนี้หรือว่า เอ่อเลือกที่จะไปเริ่มต้นที่ใหม่อันนี้ผู้จัดเข้าใจว่า ไอ้ที่เก่าเนี่ยมันมองไม่เห็นการเติบโตมันเริ่มเบื่อแล้วมันเริ่มอยากจะมองหาการเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยับขยายอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเอ่อ ก็ต้องระวังแหละ นะไม่ว่าคนที่จะ เข้ามาชักชวนคุณไป เอ่อร่วมงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางที ภายนอกมันดูดีแต่เดี๋ยวพอเข้าไปจริงๆแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นเพราะว่าอะไรมันมีพลังงานของไพ่ ห้าถ้วยนะมันก็ดีอย่างเสียอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับที่การตัดสินใจของคุณแหละแต่ผู้จัดก็อยากเอ่อ เตือนให้คุณนะนะเพราะว่าหน้าไพ่เขาออกมาในลักษณะนี้ นะบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แหละว่าบางทีอ่ะเวลาไปทำงานที่ใหม่ที่ไหนแบบเนี้ยมันก็ต้องมีอ่ะเจอแบบประเภทต้อนรับน้องใหม่ทำตัวหยิ่งหยิ่งทำตัวแบกแยแบ่งแยกอะนะ หรือว่า มีคนประเภทลองดีลองของอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องก็ต้องทำใจก็ก็ลองดูแล้วกันนะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ ในปีใหม่นี้นะผู้จัดเป็นกำลังใจให้คุณ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ